MARU SHOP รับเติมเกม เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบ ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วนะครับ
ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาพบกับ สิบ แผนแรกประจำสัปดาห์วันที่ ยี่สิบหก นี้นะ ว่า สิบ แผนแรกที่จะมีแผนอะไรบ้างก็มาดูกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ สองร้อย ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก็ไปดูกันที่คลิปแรกกันเลย ไปดูกันที่แผนแรกใช้คลิปแรก ก็วันนี้ก็จะมีแผน สี่ สอง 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 ที่ทุกคนตามหาด้วยนะ ก็รอดูกันเลยว่าจะเป็นแผนที่เท่าไหร่นะ แต่ก็ไปดูแผนแรกกันก่อนเลย รหัสแผนก็จะเป็น สี่ หนึ่ง เก้า Base Team Setting Base Team กดไปที่เอเชีย แล้วก็ เจ หนึ่ง แล้วก็ทีมที่ เก้า หก เจ็ด แปด เก้า ทีมนี้ตกลงแล้วก็ back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไปแบบนี้ ก็จะได้แผน สาม สี่ สาม เป็น เอส เอส สอง ตัวนะ ถ้ากด auto ก็จะได้ประมาณนี้ เอาแบ็คแฮมแล้วก็เอโต้วิ่งซ้ายขวา ประมาณนี้เลย ถ้าเป็นแผนนี้นะ ก็ไปดูแผนที่สองกันเลยครับ แผนที่สองรหัสแผนก็จะเป็น หนึ่ง สิบเอ็ด หก หนึ่ง สิบเอ็ด สิบหก หนึ่ง สิบเอ็ด หก แปด สิบ สิบเอ็ด ไต่อิตาลี แล้วก็ทีมที่สิบหก แล้วก็นับไป สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก ทีมนี้ ตกลงแล้วก็ back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไปแบบนี้ ก็จะได้แผน สี่ สาม สอง หนึ่ง แบบนี้มาเลย เดี๋ยวเราก็ไปจัดทีมเอง เป็น auto มันก็จะมี เอ็ม เอฟ สอง ตัวนะ เห็นคนคอมเมนต์ขอมาอยู่นะแผนนี้นะ ทีนี้ก็เอามาให้แล้วนะครับ ก็ไปดูแผนที่สามกันเลย แผนที่สามก็จะเป็นรหัสแผนก็จะเป็น สี่ สอง ห้า กดเข้ามาเอเชีย เจ สอง แล้วก็ทีมที่ห้า ตกลง แล้วก็ back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default อีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้แผนนี้ออกมาคล้ายเดิมนะ แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ ปรับเป็น เอส เอส ไม่ได้นะทุกคนนะ มานี้แล้วเราก็ไปจัดทีมเอง แบบนี้ ก็จะได้แผน สาม สอง สี่ หนึ่ง มาแบบนี้เลย ก็ไปดูแผนที่สี่กันเลยครับ แผนที่สี่ก็จะเป็นรหัสแผนก็จะเป็น สอง ห้า เก้า สอง ห้า เก้า ทีมนี้ กด back กลับ แล้วก็ Change Formation แล้วก็ Default เหมือนเดิม ก็จะได้แผนนี้ออกมา สาม หนึ่ง สี่ สอง นะ ตรงนี้ปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ ทั้งสองตัวเลย แล้วก็เป็นปีกต่ำ ประมาณนี้ แล้วก็ไปดูแผนที่ห้า แผนที่ห้าก็คือแผนที่ทุกคนรอคอย ก็คือแผน สี่ สอง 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 นะ ก็กดตามได้เลย รหัสแผนก็จะเป็น หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด หก ปารีสแซงเชงแมง back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไป ก็จะได้แผนนี้ออกมาเลย ถ้าใครตามหามานานก็รีบไป save เพราะว่าอาทิตย์นี้มันอาจจะมาอาทิตย์หน้ามันอาจจะหายแบบนี้ ก็มันมีแผนนี้เยอะนะ อาทิตย์นี้มีตั้งสี่ทีมนะ อย่างเช่นผมยกมาให้ทีมหนึ่งก็คือปารีส แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็อยู่ลีกเดียวกันนะ โมร็อกโกนะ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่ามันใช่หรือเปล่า เลื่อนลงมาอีกนะ จากปารีสให้เราเลื่อนลงมาอีก โมนาโก ไม่ใช่โมร็อกโก โมนาโก back กลับ Change Formation แล้วก็ Default ไปแบบนี้ ก็จะได้เหมือนกันเลยนะ แล้วก็อีกสองแผนก็ไม่ต้องไปหาหรอกทุกคนก็ใช้อันนี้แหละ ไม่ปารีสก็ทีมนี้ก็ได้นะ ก็ประมาณนี้นะ แผนที่ห้านะ ก็ไปดูแผนที่หกกันเลย แผนที่หกก็จะเป็นรหัสแผน สอง สอง แปด สอง สอง แปด ทีมนี้ back กลับ Change Formation แล้วก็ Default ไป ก็จะได้แผนนี้ออกมา สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แล้วลองกดให้มันจัดทีมเองดู ตรงนี้ก็ปรับเป็น อี เอ็ม เอฟ ได้ทั้งสองเหมือนเดิม ก็จะเป็นปีกต่ำทั้งสองข้างนะ แต่ตรงนี้ อี เอ็ม เอฟ มันจะไม่สูงมากนะ ก็ประมาณนี้นะ แผนที่หกนะ ก็ไปดูแผนที่เจ็ดกันเลยครับ แผนที่เจ็ดก็จะเป็นรหัสแผนก็จะเป็นสอง สอง สิบเอ็ด ต่อจากเมื่อกี้เลยนะ สอง สอง สิบเอ็ด นี้น่าจะเป็นแปดใช่ไหม สิบเอ็ดก็น่าจะทีมนี้ back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไป ก็จะได้แผนนี้ออกมาเลย สี่ หนึ่ง สาม สอง นะ นี่แบบนี้ ถ้าใครยังหาแผนนี้อยู่ก็ดูคลิปนี้ได้นะ มันก็จะเป็นทั้งเจาะกลางได้แล้วก็เข้าไปเปิดโหม่งได้ด้วยแผนนี้ แล้วก็ไปดูแผนที่แปดกันเลยครับ แผนที่แปดรหัสแผนก็จะเป็น สี่ สี่ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด ทีมนี้ back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default อีก ก็จะได้แผนนี้ออกมานะ แผนที่แปดนะ สาม สี่ สาม เป็นกลางสองตัวแล้วก็มีทั้งปีกต่ำแล้วก็ปีกสูงด้วย แล้วก็เซนเตอร์สามคนนะ ก็ประมาณนี้นะ แผนที่แปดนะ ก็ไปดูแผนที่เก้ากันเลยครับ แผนที่เก้าก็จะเป็น สี่ สี่ แล้วก็รองสุดท้ายนะ เข้ามาเหมือนเดิมเอเชีย เอ เอฟ ซี Champions League แล้วก็เลื่อนลงมารองสุดท้าย แล้วก็กดตกลงไป back กลับมา แล้วก็ default เหมือนเดิม ก็จะได้แผนนี้ออกมาเลย สี่ สอง สาม นะ ก็ประมาณนี้เลยนะ ถ้าใครยังหาอยู่หรือว่าหาตัวที่เป็นเกมรับที่ติดกับเซนเตอร์นะ ก็ดูแผนนี้ได้นะ แล้วก็ไปเซฟได้ ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ไปดูแผนสุดท้าย แผนสุดท้ายก็จะเป็น สี่ สอง สิบเอ็ด มี team setting สี่ สอง สิบเอ็ด รับไปหก แปด สิบ สิบเอ็ด ทีมนี้เลย Back กลับ Change Formation แล้วก็ Default ไป นี่ก็คือแผนสุดท้ายของเรา ก็จะเป็น สี่ สี่ สอง แต่ว่ามันจะไม่ยืนสูงมากนะ มันจะยืนกับแทบจะขนานกับ ซี เอ็ม เอฟ เลยนะ แผนนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ สิบ แผนแรประจำสัปดาห์วันที่ ยี่สิบหก นี้นะ ถ้าใครยังหาแผน สี่ สอง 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 อยู่ก็ดูคลิปนี้ได้นะทุกคนนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ